ยุทธการลบแผนที่ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ ยี่สิบห้า เอาหัวหน้ารองครับแล้วที่เร่งตามพวกผมขึ้นมาเนี่ยมีอะไรเหรอครับเออก็จะขึ้นมาดูเส้นทางไงว่าไปไกลไหมโอ้โหคงอีกไกลนะครับไม่แค่นี้หรอกครับหัวหน้ารองดูป่าข้างล่างโน่นสิครับทึบกว่าตรงนี้ตั้งหลายเท่ารู้ได้ไงว่าทึบกว่าวะที่เราเห็นอยู่นั่นน่ะมันมองจากที่สูงมันก็เหมือนนักบินมองลงมาข้างล่างนั่นแหละเพราะฉะนั้นสรุปเลยไม่ได้หรอกว่าพื้นล่างมันทึบจริงหรือไม่จริงแค่ไหนงั้นเราก็ต้องเข้าไปพิสูจน์แหละครับนี่แหละถึงต้องถามแล้วเส้นทางล่ะใช่อันไหนคราวนี้ต้องใช้ความคิดบ้างเส้นทางเพียงเส้นทางเดียวที่เห็นอยู่นี้คงไม่ได้หมายถึงเส้นทางในคำถามคือตอบสีสัวมีหวังถูกตราหน้าว่าปัญญาอ่อนแน่กวาดสายตาไปมามองหาช่องว่างระหว่างต้นไม้ใหญ่เพื่อตรวจการพื้นที่ด้านหน้าต่ำลงไปทางก้นหุบอย่างละเอียดอีกครั้งสักครู่จึงเกิดไอเดีย หัวหน้ารองครับ หุบรูปก้นกระทะเนี่ยปกติจะมีทางเข้าออกได้รอบทิศทางเลยไม่ใช่เหรอครับแต่หุบนี้คงไม่โดยเฉพาะแนวหน้าผาโน้นครับด้านนั้นผ่านยากแน่ถึงมีช่องทางผ่านได้ผมว่าลาวแดงวางกำลังจุกไว้หมดแล้วถ้าหัวหน้ารองไม่ใช้เส้นทางสายนี้ก็ต้องแหวกป่าเข้าทางลาดซ้ายมือนั่นแทนแต่ผมว่า อย่างอื่นสิวะมันมีตั้งหลายเยอะแยะวิธีนี่หว่าฆ่ามันเลยใช่ไหมครับแน่นอนงานนี้มันก็ต้องฆ่ามันอยู่แล้วกองกำลังสหรัฐไม่เก็บไว้ทำเจ้าแน่อยู่แต่ว่าจะใช้วิธีการแบบไหนเท่านั้นแหละถ้างั้นหัวหน้ารองเอาแบบนี้สิครับหน่วยเราเสนอตัวขออาสาเป็นหน่วยหลักเข้าโจมตีเลยเราให้กองกำลังสนับสนุนขอปืนใหญ่เครื่องบินถล่มจรวดอะไรนาปาล์มกันชิปหรือแม่สปุกกี้อะไรก็ได้ครับซัดมาให้ลาบไปเลยมีวิธีอื่นอีกไหมวะนั่นมันของเก่าทั้งนั้นไอ้พวกหัวแดงมันรู้หมดแล้วรู้เป็นรู้สิครับก็ซัดมันทั้งทั้งที่มันรู้นี่แหละมันดีแต่ผมว่าใช้วิธีรบประชิดบุกเข้าไปปาดกระเดือกมันด้วยมือของเราเองก็ดีนะครับใช่ถ้าปาดมันน่ะดีแน่แต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นน่ะต้องดูตอนที่มันปาดเราหรือว่าไงโธ่น่าลองอย่าพูดทำลายขวัญพวกเดียวกันอย่างนี้สิครับ หัวหน้าชุดลาดตระเวนมองหน้าลูกน้องแล้วหัวเราะเบาๆไม่ใช่ไม่เชื่อแต่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะทุกอย่างที่พูดมาเคยทำมาแล้วทั้งสิ้นแม้แต่มงคนอื่นๆก็เคยประจักษ์ดังนั้นหากจะอาสาทำอีกครั้งจึงไม่แปลกและเชื่อว่าต้องสำเร็จ หัวหน้ารองครับ เราสังเกตจุดสังเกตการด้านนอกของพวกเราแดงบ้างหรือเปล่าครับผมว่าเราลืมหรือเราไม่เห็นเลยนะครับ บรรยากาศอึมครึมบังเกิดขึ้นทันทีในกลุ่มชุดลาดตระเวนเมื่อมีการเอ่ยถึงชุดสังเกตการของราวแดงตามเส้นทางในป่าทึบ ฟิโดหนึ่งหัวหน้าชุดฉุกคิดเรื่องนี้มานานแล้วแต่เพิ่งมีโอกาสในฐานะผู้รับผิดชอบภารกิจจำเป็นต้องหาทางแก้ไขเกมก่อนความผิดพลาดจะเกิดขึ้นจริงมองลูกน้องทั้งสิบเอ็ดเห็นท่าทางทุกคนขรึมผิดไปจากเมื่อครู่ก็ให้วาวุ่นมืดแปดด้านสิบสองด้านพานคิดอะไรไม่ออกทันใดนั้นเสียงวิทยุก็ดังขึ้น ฟิโดหนึ่งจากฟิโดเปลี่ยน จากฟิโดชัดเจนดีชัดเจนดีมากเปลี่ยน ฟิโดพบพันหกเจ็ดห้าน้ำเสียงราบเรียบเรียกวิทยุถึงชุดแกะรอยข้าศึกฟิโดหนึ่งหัวหน้าชุดซึ่งกำลังมึนกับการแก้เกมดีใจเป็นล้นพ้นและล่ำละลักตอบเร็วปรือวิทยุสนามแบบสะพายหลังเคลื่อนที่ในแนวรบ พี อาร์ ซี ยี่สิบห้า รัศมีทำการห้าไมล์หรือแปดกิโลเมตรภายใต้ลักษณะผิวภูมิประเทศราบเรียบทำงานได้ดียังไม่น่าเชื่อทั้งๆที่เครื่องรับของชุดแกะรอยอยู่ในป่าทึบปกคลุมด้วยยอดไม้ใหญ่หนาผบ.พันรู้สึกแปลกใจตอนน้ำเสียงลีลาการพูดวิทยุของชุดแกะรอยจึงต้องรีบถามกลับมา ฟิโดหนึ่งรายงานสถานการณ์ด่วน ยังยังไม่มีอะไรฟิโดยังไม่มีอะไรทุกอย่างปกติเปลี่ยนปกติได้ไงทำไมเสียงเร็วยังกับรถด่วนรถด่วนที่ไหนฟิโดประเทศลาวมีรถไฟกับเขาด้วยเหรอเปลี่ยนอย่ามัวพูดเล่นหน้าฟิโดหนึ่งรายงานมา ผบ.พันมงพูดแบบสำนวนพาไปในขณะที่หัวหน้าชุดแกะรอยเริ่มรู้สึกตัวว่าเจ้าตัวนั้นตื่นตระหนกเกินไปกับเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดจนควบคุมอารมณ์ไม่อยู่กระทั่งอีกฝ่ายจับพิรุธได้จึงรีบหาเรื่องโจกกบเกลื่อน ชะงักชั่วครู่หายใจลึกๆเปลี่ยนอิริยาบถท่านั่งเสียใหม่กวาดสายตาสำรวจแนววางตัวลูกน้องอีกครั้งก่อนจะหันกลับมาสบตากับพลลาดตระเวนนำที่อยู่ใกล้สุด ไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรจริงๆฟิโดแล้วตอนนี้ถึงไหนแล้วเจอฐานพวกมันหรือยังฐานพวกมันน่าจะอยู่ตรงไหนตรงกลางก้นหุบไหมไม่น่าใช่ใจกลางก้นหุบหรอกเปลี่ยนเหตุผลสิเหตุผลน่ะเหรอมันน่าจะเป็นที่ลุ่มอ่ะฟิโดใจกลางก้นหุบมันต่ำมันแอ่งก้นกระทะถ้าฝนลงมาน้ำน่าจะไหลไปรวมตรงนั้นแน่เพราะฉะนั้นมันน่าจะตั้งฐานแถวๆเชิงเขาตีหน้าผาด้านไกลโน้นเปลี่ยนอืมเป็นไปได้เป็นไปได้แล้วตอนนี้ฟิโดอยู่ห่างจากใจกลางก้นหุบมากไหมประมาณสามกิโลเมตรวัดจากทางตรงบนแผนที่เปลี่ยนเดินทางจริงๆคงสักห้ากิโลเมตรได้มั้งเส้นทางในหุบมีกี่เส้นทางไม่รู้เท่าที่ออกจากหมู่บ้านมาถึงจุดนี้เห็นมีเส้นทางเดียวเท่านั้นเปลี่ยนแน่ใจนะฟิโดหนึ่งแน่ใจสิก็เดินมากับตีนตัวเองนี่แหละเปลี่ยนไม่ใช่อย่างนั้นหรอกฟิโดหนึ่งกำลังจะถามว่าระวังจุดสังเกตการระยะไกลนอกฐานไว้บ้างหรือเปล่าต่างหาก ใช่แล้วฟิโดนี่แหละปัญหาที่ชุดผมกำลังคุยกันอยู่และคิดกันอยู่เพราะตลอดเส้นทางแกะรอยมาวันนี้พวกผมไม่ได้สังเกตกันเลยเปลี่ยนอ้าวแล้วกันแล้วแน่ใจได้ไงว่าไม่ถูกข้าศึกแอบแกะรอยตามมาอีกต่อหนึ่งน่ะเชื่อว่าไม่มีนะฟิโดแต่จุดสังเกตการที่ว่านั่นน่ะผมไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่อย่างน้อยก็ตอนเริ่มเข้าสู่เขตป่าที่ปากทางเข้าดงมันอาจจะมีก็ได้นะเปลี่ยน ถ้าอย่างนั้นทำไมถึงว่าไม่มีข้าศึกแอบแกะรอยตามไม่รู้สิฟิโดรู้แต่ว่าใจผมมันรู้สึกอย่างนั้นเปลี่ยนเอาล่ะไม่เป็นไรนี่เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะมืดแล้วฟิโดหนึ่งหาที่ตั้งฐานลอยพักนอนแล้วค่อยออกแกะรอยต่อใหม่ตอนเช้าดีไหมก็ได้เดี๋ยวผมเดินทางต่ออีกนิดตรงนี้ไม่เหมาะเปลี่ยนตามใจเสร็จแล้วรายงานด้วยแล้วกันแล้วคืนนี้ฟิโดตั้งฐานลอยที่ไหนเปลี่ยนในหมู่บ้านนี่แหละมีอะไรเหรอไม่มีอะไรงั้น standby ฟิโดทั้งสองระงับวิทยุผบ.พันจากการเปลี่ยนความถี่ไปอีกย่านความถี่หนึ่งเพื่อจะติดต่อกับบก.กองกำลังเตรียมรายงานผลการปฏิบัติการยุทธการลบแผนที่ สไลด์จากฟิโดเปลี่ยน เรียกไปไม่นานคำตอบก็พลันมีมาแสดงว่าพันเอกนอร์แมนพร้อมรับข่าววิทยุตลอดเวลา จากสไลด์ส่งข่าวได้เลย จากฟิโดยุทธการลบหมู่บ้านออกจากแผนที่ตามภารกิจเรียบร้อยแล้วเปลี่ยน โอเคดีมากฟิโดรายงานรายละเอียดเลย พอบอพานรายงานรายละเอียดทุกอย่างทุกขั้นตอนจนกระจ่างแจ้ง โอเคฟิโดรับรู้ไว้เลยว่าแผนยุทธการลบแผนที่ต้องขยายต่อไปถึงฐานทหารลาวแดงกองพันเจ็ดสี่ห้านั่นด้วยเพราะฉะนั้นฟิโดต้องหาทางพิสูจน์ทราบพิกัดที่แน่นอนมาให้ได้ฟิโดทราบงานลบแผนที่คราวต่อไปซันไลท์จะใช้วิธีการเดิมหรือเปล่าเปลี่ยนวิธีเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมเสียงดังน้อยกว่าเดิมแต่อำนาจรุนแรงกว่าเดิมผมไม่เข้าใจมันหมายถึงอะไรเปลี่ยนถึงเวลาก็รู้เองนะฟิโดว่าแต่พยายามรายงานความเคลื่อนไหวมาให้บกทราบทุกระยะกันแล้วกันฟิโดทราบการพิสูจน์ทราบครั้งนี้ต้องถึงขั้นเข้าโจมตีด้วยหรือไม่เปลี่ยนยังไม่รู้รู้แต่เพียงว่าเมื่อพิสูจน์ทราบได้แล้วขอให้ส่งข่าวมาด่วนที่สุดโอเคไหมหรือว่าต้องการสนับสนุนอะไรเพิ่มเติมก็ว่ามาเรื่องการสนับสนุนไม่มีงานพิสูจน์ทราบคราวนี้ซันไลท์ให้เวลานานเท่าไหร่เปลี่ยนยิ่งเร็วยิ่งดีต้องการลบกองพันเจ็ดสี่ห้าของลาวแดงกองพันนี้ออกจากแผนที่เร็วที่สุดก่อนแผนการยึดทุ่งไหหินของเวียดนามเหนือจะสำเร็จผลหมายความว่ายังไม่ต้องหมายคงหมายความอะไรทั้งสิ้นฟิโดหน้าที่ของฟิโดคือค้นหาที่ตั้งกองพันเจ็ดสี่ห้าของทหารลาวแดงกองพันนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุดหลังจากนั้นค่อยกลับมาว่ากันใหม่โอเคไหมฟิโดทราบถ้างั้น standby เอาไงดีพวกเราห้าโมงเย็นกว่าแล้วอีกครึ่งชั่วโมงก็มืดแล้ว ทุกคนเข้าใจคำถามดีว่าจะแก้ปัญหาเรื่องการหาพื้นที่ตั้งฐานลอยได้อย่างไรขบวนเดินหยุดแล้วสอดสายสายตาซ้ายขวาหน้าหลังและด้านบนเหนือหัวกระบาลตัวเองสักครู่คนหนึ่งจึงเสนอความคิด ไปเรื่อยๆก่อนดีกว่าครับหัวหน้ารองดูซิว่าป่าทั้งป่าจะไม่มีที่ว่างเลยจริงๆเหรอแล้วถ้ามันไม่มีจริงๆหรอวะไม่มีจริงๆก็นอนแม่งตามโคนต้นไม้นี่แหละครับถ้าใครกลัวงูก็เหาะขึ้นไปนอนบนยอดซะไม่เห็นมันจะยากตรงไหนเลยครับไอ้เรื่องเอาหลังแผ่บนดินนะมันไม่มีปัญหาหรอกเกิดมาเป็นม้งอ่ะจะนอนกลางดินนอนกลางทรายนอนที่ไหนก็ได้ใช่ไหมใช่ขออย่างเดียวอย่านอนข้างคนหลายใจใช่ไหมหัวหน้ารองเฮ้ยอย่าเพิ่งชักใบเรือเสียดิที่นอนไหนๆยังไงมันก็ได้และไอ้แก้วล่ะลาวแดงอีกไม่กลัวมันเข้ามาปาดกระเดือกตอนนอนหลับเลยไงโธ่หัวหน้ารองก็อย่าหลับสิครับเออใช่มึงพูดถูกแต่ที่กูว่าเนี่ยถ้ามันเข้ามาถึงตัวโดยที่เราไม่มีโอกาสรู้ล่วงหน้ามึงจะทำไงวะอ้าวแบบนี้ก็สวยสิหัวหน้ารองถึงตัวไม่กลัวกลัวไม่ถึงตัวซะมากกว่า ม้งชุดแกะรอยหัวเราะชอบใจเห็นด้วยกับแนวความคิดนั้นไม่ได้คิดหวั่นเกรงเลยแม้แต่น้อยว่าณพื้นที่แห่งนี้คืออาณาบริเวณของศัตรู มือขยับมีดเดินป่าข้างเอวไปมาโดยไม่ให้เกะกะกีดขวางกับกระสุนอะไหล่และระเบิดขว้างสังหาร เอ็ม ยี่สิบหก เอ็ม หกสิบเจ็ด หน้าไม้ถูกดึงออกมาจากท่าสะพายเฉียงเราใช้ เอ็ม สิบหก คล้องแทนเอื้อมมือไปด้านหลังเปิดปากกระบอกใส่ลูกดอกให้มาอยู่ในตำแหน่งเหมาะมือพร้อมดึงออกมาใช้ได้โดยไม่ต้องเสียเวลาเหลียวมองอาการท่าทางมงนั้นบ่งบอกถึงความพร้อมในการเผชิญหน้าข้าศึกในทุกๆสภาพการ หัวหน้าชุดไม่แปลกใจหรือประทับใจในความเป็นนักรบของลูกน้องแต่อย่างใดเพราะคุ้นเคยเห็นภาพอย่างนี้อยู่เป็นประจำและตนเองก็ใช่จะแตกต่างไปกว่าลูกน้องก็หาไม่เมื่อทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าตรงไหนอย่างไรได้ทางนั้นว่าแล้วก็ตัดสินใจสั่งการทันที เอาก็ได้วะเล่นง่ายๆจะได้ไม่ยากดีไหมตั้งฐานลวงที่มืดสนิทแล้วค่อยเข้าฐานจริง สถานการณ์ยามนี้ไม่แน่ใจว่ามีข้าศึกส่วนใดส่วนหนึ่งแอบแกะรอยตามมาบ้างหรือไม่อีกทั้งระหว่างเส้นทางถูกตรวจพบโดยชุดสังเกตการระยะไกลหรือเปล่าแม้แต่เดี๋ยวนี้ก็อาจจะมีสายตาบางคู่กำลังจับจ้องมองด้วยความไม่ปรารถนาดีอยู่ก็ได้